กรรมการเตือนดิ มวย
ให้มันเข้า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 กัน
ไอ้น้องวัดกัน
ชก
เฮ้ย
มึงอยากเข้ากันด้วยเลย
มวยมวยนี้เล่นได้เพราะอะไรนะ สภาพพอกัน
อ่ะชกชกชกแรง แรงมากบอก ชก
หยุดนานไงไอ้มินหยุดนาน กรรมการเตือนดิ มวย
ให้มันเข้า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 กันอ่ะเร็วๆห้ามกัดหูกัดหางเกมห้ามดึง
ต่อยกรรมการที่โกง มาแล้วค่ะไอ้ด้านรันวงการแล้ว
ให้มันเข้ากัน
ไอ้เหี้ยกรรมการชนะอันเนี้ย โอ้ทนไม่ดูไม่ไหว แม่งปวดหัวเกินเนี่ยนักมวยต่อยกันสองคน